เบลล่าโพสต์ล่าสุดหลังเจอกระแสตีกลับ แย่งซีนแต้วณฐพรบนเวที จากกรณีแก๊งนางเอกสีมอ อย่างมากกี้ราศี มินชาลิดา บิวนิษฐา ใหม่ดาวิกา ได้มาออกรายการเพื่อนใหม่ EP 3 และได้มีการพูดถึงคนในวงการที่เคยร่วมงานด้วยและไม่โอเคที่สุด และไม่ขอร่วมงานอีก อีกทั้งทางด้านมินชาลิดา บิวนิษฐา และใหม่ดาวิกา ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องการแย่งซีนกันบนเวทีโดยทางด้านมิ้นก็ได้พูดขึ้นมาว่าโดนคนเดียวกัน ก่อนที่ทางด้านใหม่จะเล่าเหตุการณ์เดินแบบ ซึ่งทำเอาหลายๆคนโยงนางเอกสาวเบลล่าราณี เพราะเคยร่วมงานกันทั้ง3คน แต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เหมือนกับกระแสตีกลับเบลล่าโดนขุดคลิปเก่าๆในอดีต ซึ่งมีคลิปหนึ่งตอนที่ขึ้นรับรางวัลพร้อมกับแต้วณฐพร เจมส์จิรายุ โดยเบลล่าได้เหมาทำทั้ง3อย่างรับช่อดอกไม้ถ้วยรางวัล และเป็นตัวแทนพูดขอบคุณ ซึ่งหลายๆคนมองว่าควรแบ่งกัน ไม่ใช่ทำคนเดียวทั้ง3อย่าง ล่าสุดเบลล่าเจอกระแสตีกลับ ทางด้านเบลล่าราณีเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรม โดยได้ออกมาโพสต์รูปภาพของตัวเองในสตอรี่ เป็นรูปในห้องอัดเสียง เรียกได้ว่า งานนี้ลอยตัวเหนือดราม่า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ